เอาจริงแล้วก็รู้กันดีอยู่แหละว่าความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมไม่ใช่ไม่รู้หรอกจะลดน้ำหนักให้สำเร็จก็ต้องสม่ำเสมอจะลงทุนให้สำเร็จก็ต้องสม่ำเสมอจะทำธุรกิจให้สำเร็จก็ต้องสม่ำเสมอจะทำงานให้เสร็จก็ต้องสม่ำเสมอไม่ใช่มาหักโหมเป็นช่วงๆตอนที่มีไฟหรือว่ามานั่งเร่งทำตอนใกล้ deadline ผมว่าปัญหาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าควรจะสม่ำเสมอแต่ปัญหาคือไอ้ความสม่ำเสมอเนี่ยทำไมมันยากจังเลยอะผมเองก็เป็นเหมือนกันนะมีปัญหากับการทำอะไรให้มันต่อเนื่องให้มันมีวินัยให้มันมีความสม่ำเสมอก็เลยไปศึกษาคลิปฝรั่งมาเกี่ยวกับเรื่องนี้และไปได้แนวคิดหนึ่งครับที่ดีมากเลยคือวินัยและความสม่ำเสมอมันอยู่ที่ mindset มากกว่าการกระทำของเราอีกและปัญหาก็คือไอ้ mindset ที่คนส่วนมากเขามีกันและเราก็มีด้วยเนี่ยมันดันเป็น mindset ที่กำลังขัดขวางความสม่ำเสมออยู่วันนี้ผมเลยจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมไอ้การทำอะไรให้มันสม่ำเสมอมันยากจังเลยแล้วเราจะแก้ได้ยังไงไปฟังกันครับปัญหาที่หนึ่งครับคือเราชอบคิดว่าเรามีวันพรุ่งนี้แล้วก็โยนปัญหาให้กับมันเคยได้ยินที่เขาพูดเล่นๆกันไหมว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาตรงนี้เดี๋ยวค่อยให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้เป็นคนจัดการโอ้ยวันนี้เครียดจังเลยวันนี้วุ่นวายจังเลยแต่ว่ามันก็เหนื่อยแล้วมันก็หมดแรงแล้วอ่ะงั้นวางไว้ก่อนละกันพักปัญหานี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้เป็นคนจัดการมันอะไรแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินแล้วก็เคยทำซึ่งมันไม่แย่นะใช่ไหมมันเป็นแนวคิดที่ไม่แย่เลยมันทำให้เราไม่เครียดเกินไปไม่กดดันตัวเองเกินไปไม่พยายามจะทำอะไรแบบแก้ปัญหาทุกอย่างให้มันเสร็จในวันเดียวอันเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือไอ้แนวคิดไอ้ mindset แบบเนี้ยหลายครั้งมันถูกนำมาใช้แบบผิดๆและทำให้เราไม่รับผิดชอบด้วยหมายความว่าไงหมายความว่าไอ้ mindset ที่คิดว่าเดี๋ยวเราก็มีวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็มีวันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็มีพรุ่งนี้แล้วก็มองว่าเฮ้ยไอ้ตัวเราในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมันจะจัดการเรื่องพวกนี้ให้ตัวเราในพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดการเรื่องพวกนี้ให้ถ้าเรานำมันมาใช้แค่เวลาที่มีปัญหาแล้วมันเหนื่อยมันหมดแรงแล้วแล้วค่อยเอาไปทำต่อพรุ่งนี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ประเด็นก็คือเราชอบใช้เรื่องนี้ไปกับการทำตัวเหลวไหลอะนึกออกใช่ไหมแบบเฮ้ยต้องออกกำลังกายรู้นะคนออกกำลังกายแต่ว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยออกไม่ดูแลตัวเองไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองในวันนี้เพราะคิดว่าเดี๋ยวตัวเราในวันพรุ่งนี้ก็จัดการให้รู้นะว่าควรเก็บเงินรู้นะว่าควรอ่านหนังสือแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาคือพอเราเชื่อพอเราคิดพอเรามั่นใจว่าตัวเราพรุ่งนี้จะจัดการได้พอเรามั่นใจว่ามันจะมีตัวตนของเราอีกตัวตนนึงเนี่ยอยู่ในวันพรุ่งนี้รอแก้ปัญหาให้เราอยู่รอรับผิดชอบชีวิตให้กับเราอยู่มันทำให้ตัวเราในวันนี้กล้าทำตัวเหลวไหลกล้าทำตัวไม่รับผิดชอบครับซึ่งพอมันเป็นแบบนี้มันไม่ดีไงมันเป็นปัญหาไงเพราะอะไรก็ตัวเราในวันนี้ไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ทำอะไรที่เราควรทำเพราะคิดซะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีคนมาจัดการให้ก็คือตัวเราในพรุ่งนี้แต่เราเอาอะไรมามั่นใจว่าไอ้ตัวเราในวันพรุ่งนี้ไม่ จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะนึกออกใช่ไหมมันจะจัดการให้เราจริงๆอ่ะเดี๋ยวตัวเราในพรุ่งนี้มันก็คิดว่าอ้าวเดี๋ยววันถัดไปก็จัดการให้อ้าวเดี๋ยววันถัดไปก็จัดให้ทัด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 ไปเรื่อยๆมันไม่เกิดอะไรขึ้นสักทีพอคิดแบบเนี้ยมันเลยสม่ำเสมอไม่ค่อยได้ไงมันคือความคิดแบบป่วยๆที่ทำให้เรากล้าไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองในวันนี้และมันคือพื้นฐานความคิดที่โคตรอันตรายเลยเพราะมันจะทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวในอนาคตคิดดูดิขนาดปัญหาของเราเองยังกล้าโยนให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้เลยแล้วถ้าเราทำจนเป็นนิสัยเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตเราจะไม่กลายเป็นคน toxic ที่โยนปัญหาของตัวเองให้คนอื่นจัดการให้ฟังดูโคตรแย่เลยข้อที่สองครับรักตัวเองในวันนี้ มากกว่าตัวเองในวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็ต่อยอดจากข้อที่แล้วเลยนะ ยังอยู่ในคอนเซปต์เดิมอยู่นะคือคอนเซปต์ของการที่เราเชื่อว่าเราจะมีตัวตนเราอีกตัวตนหนึ่งเนี่ยมาแก้ปัญหาชีวิตได้ในวันพรุ่งนี้ พอเราเชื่อแบบนี้อีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นเลยคือมันจะมีคนที่มีความคิดว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ลำบากไม่เป็นไรวันนี้กูขอสบายก่อนเฮ้ยพรุ่งนี้เหนื่อยไม่เป็นไรวันนี้กูขอสบายกูขอพักก่อนเฮ้ยก็เคยได้ยินนะก็เข้าใจนะที่เขาบอกว่าเหนื่อยวันนี้สบายวันหน้าแต่กูอยากสบายวันนี้อ่ะก็เลยขี้เกียจมันซะเลยเนี่ยไอ้ mindset แบบเนี้ยไอ้ความคิดแบบเนี้ยมันทำให้คุณไม่สม่ำเสมอเพราะคุณเชื่อว่ามันจะมีตัวคุณอีกคนนึงมาคอยแก้ปัญหาให้ และประเด็นคืออะไรประเด็นคือนอกจากคุณจะเชื่อว่ามีคนมาแก้ปัญหาให้แล้วคุณไม่รักเขาเลยไม่สงสารเขาเลยไม่รักตัวเองในอนาคตเลยรักแต่ตัวเองในวันนี้แล้วรักแบบผิดๆด้วยลองคิดดูนะครับคุณออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอเป็นเพราะอะไรถ้าเอาเรื่องการออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอมาเชื่อมกับแนวคิดนี้นะพรุ่งนี้ลำบากไม่เป็นไรวันนี้กูขอสบายก่อนการที่คุณออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันคือการที่คุณคิดว่าพรุ่งนี้อ้วนไม่เป็นไรวันนี้ขอสบายก่อนพรุ่งนี้อ่อนแอไม่เป็นไรวันนี้ขอสบายก่อนตอนแก่เดินไม่ได้ไม่เป็นไรวันนี้ขอสบายก่อนตอนแก่เจ็บป่วยนอนติดเตียงไม่เป็นไรวันนี้ขอสบายก่อนคุณไม่รักตัวเองในอนาคตเลยคุณไม่รักคุณไม่สงสารตัวเองในอนาคตเลยว่ามันจะเป็นตายร้ายดียังไงคุณคิดแต่ว่าวันนี้กูจะเอาสบายวันนี้กูจะเอาดีวันนี้กูจะแบบว่าทำตัวชิวๆจะขี้เกียจคือคุณรักตัวเองแบบผิดๆรักตัวเองแบบ toxic อะครับคนที่เขามีวินัยคนที่เขาทำอะไรสม่ำเสมอได้เนี่ยมันคือคนที่เขารักตัวเองในอนาคตคือรักตัวเองแบบดีๆรักตัวเองแบบ healthy อะเนอะใช่ไหมแต่การที่คุณมี mindset แบบนี้มันทำให้คุณกล้าทำอะไรที่มันแค่รู้สึกดีแค่ผิวเผินรู้สึกดีแค่ในระยะสั้นแต่มันอาจจะส่งผลร้ายมากๆในระยะยาวก็ได้แต่คุณไม่แคร์รู้นะว่าทำแบบนี้ในอนาคตจะแย่แต่ช่างมันไว้ให้ตัวเราในอนาคตแก้ปัญหาละกันรู้นะว่าไม่เก็บเงินแต่อนาคตจะแย่แต่ก็ช่างมันเดี๋ยวไว้ตอนนั้นตัวเราค่อยแก้ปัญหาในอนาคตวันนี้ขอใช้เงินฟุ่มเฟือยวันนี้ขอช้อปปิ้งก่อนขอสบายก่อนขอกินอ้วนๆก่อนขอไม่ออกกำลังกายขอนอนอืดก่อนเพราะทุกครั้งก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมันเกิดการเปรียบเทียบมันเกิดตัวเลือกขึ้นในหัวคุณเสมออยู่แล้วคุณตั้งเป้าว่าจะวิ่งทุกวันวันนี้คุณไปยืนหน้าประตูและกำลังจะออกไปวิ่งมันเกิดตัวเลือกขึ้นว่าเอาละถ้าเราออกไปวิ่งตัวเราในวันนี้เหนื่อยแต่ถ้าเราไม่ออกไปวิ่งตัวเราในวันนี้สบายแล้วคุณก็เลือกการสบายตั้งแต่วันนี้เลยคุณไม่แคร์คุณไม่คิดถึงเลยว่าอนาคตคุณจะเป็นยังไงพอมันเป็นแบบเนี้ยคุณเลยกล้าขี้เกียจคุณเลยกล้าเว้นไปก่อนแล้วก็ไม่สม่ำเสมอเพราะคุณไม่เคยสงสารตัวเองในอนาคตเลยไม่เคยคิดถึงตัวเองในอนาคตเลยคิดจะเอาสบายแต่วันนี้มองแต่อะไรใกล้ๆมันฟังดูดีไหมล่ะครับข้อที่สามครับคุณไม่รู้สึกว่ากำลังโดนตัดสินอันนี้มันเป็นจิตวิทยาเล็กๆที่หลายคนไม่ได้สังเกตเลยนะแต่จริงๆแล้วการที่เรารู้สึกโดนคนอื่นตัดสินอยู่จะทำให้เรามีวินัยมากขึ้นและกลับกันการที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครมาตัดสินเราไม่มีใครมาสนใจเราคุณจะกล้าทำตัวเหลวไหลมากขึ้นลองสังเกตดูดีๆนะตอนสมัยเด็กที่คุณไปเข้าค่ายใช่ไหมหรือคุณไปนอนกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมีเพื่อนมานอนด้วยหรือแบบว่ามีคนแปลกหน้ามานอนด้วยหรือไปเข้าค่ายกับเพื่อนอะไรเงี้ยคุณจะไม่ค่อยนอนอืดมากนาฬิกาปลุกปึ้งตอนเช้าคุณลุกเลยคนมาเรียกตอนเช้าตื่นแล้วลุกเลยสมัยผมเด็กๆเนี่ยผมนอนอยู่บ้านผมกดนาฬิกาปลุกกดแล้วกดอีกกดแล้วกดอีกนอนอืดเป็นชั่วโมงแต่ตอนไปเข้าค่ายนะเขาปลุกปุ๊บผมหลับต่อแป๊บเดียวแล้วผมลุกเลยพอเห็นเห็นเพื่อนเริ่มเริ่มลุกกันผมลุกเลยหรือสังเกตไหมเวลาไปออกกำลังกายกับเพื่อนเราจะอืดขึ้นเราจะทำได้นานขึ้นเราจะทำได้มากขึ้นผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบวิ่งเลยครับวิ่งได้แค่โลสองโลผมเหนื่อยผมเบื่อแล้วและเวลาไปวิ่งแต่ละครั้งผมจะวิ่งสลับเดินและร รวมๆระยะทางแล้วคือประมาณแค่ ห้าหก โล ไม่เคยวิ่งติดต่อกันต่อเนื่องถึงแบบสองกิโลสามกิโลเลย จะต้องวิ่งสลับเดินตลอด แต่ตอนเพื่อนผมชวนไปวิ่ง ตอนที่ผมไปวิ่งกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนมันก็วิ่งจ็อกกิ้งไปเรื่อยๆ มันทำให้ผมสามารถวิ่งจ็อกกิ้งไปได้เรื่อยๆสองกิโลสามกิโลสี่กิโลแบบไม่หยุดเลยเท่ากับเพื่อนได้หรือสังเกตไหมเวลาคุณไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยคุณจะแต่งตัวชิลๆแต่เวลาคุณไปเที่ยวกับคนอื่น มีคนอื่นไปด้วยเนี่ยคุณจะแต่งตัวดีขึ้น คุณจะแต่งตัวสวยขึ้น แต่งตัวหล่อขึ้น แต่งตัวเนี้ยบขึ้น หรือเวลานั่งทำงานร้านกาแฟเนี่ยบางคนจะโฟกัสได้มากขึ้นทำงานได้ดีขึ้นวอกแวกน้อยลงตั้งใจทำงานมากขึ้น ในขณะที่เวลานั่งทำงานที่บ้านเนี่ยคุณหยิบมือถือมาเล่น คุณเปิด YouTube ทำนู่นทำนี่ดูไม่ได้โฟกัสไม่ได้มีสมาธิขนาดนั้น หลักการมันคือเรื่องของความรู้สึกว่ากำลังโดนตัดสินครับเวลาที่คุณทำอะไรแล้วสภาพแวดล้อมมันมีคนอื่นอยู่ด้วยเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้ตัวหรือไม่ได้คิดเลยด้วยซ้ำคุณอาจจะมาเถียงผมว่าเฮ้ยอะไรพี่ไม่ได้รู้สึกว่าโดนตัดสินเลยพี่ไม่ได้โดนกดดันเลย แต่จิตใต้สำนึกอะมันโดนโดยที่คุณไม่รู้ตัว มันจะทำให้เรามีแรงมากขึ้นหรือทำอะไรตั้งใจมากขึ้น หรือว่าโฟกัสมากขึ้นหรือพยายามทำให้มันดีอะเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าเราโดนตัดสินอยู่เรารู้สึกอายถ้าเกิดจะทำออกมาไม่ดี แต่สังเกตไหมว่าเป้าหมายอะไรที่คุณตั้งขึ้นมาแล้วคุณทำคนเดียวคุณแอบทำคนเดียวอะไม่บอกให้ใครรู้หรือไม่มีใครเห็นเลยว่าเราทำอะล้มเลิกง่ายมากตอนเด็กๆเนี่ยผมอายผมไม่กล้าไปเข้ายิมไม่กล้าไปวิ่งข้างนอกหลังเลิกเรียนเนี่ยผมอยากหุ่นดีใช่ไหมผมอยากกล้ามใหญ่ผมก็แอบมาออกกำลังกายในห้องผมตั้งเป้าเลยว่าอยากหุ่นดีผมแอบมาออกกำลังกายเลิกเรียนเข้าห้องปิดประตูปั้งแล้ววิดพื้นซิทอัพอยู่ในห้องเงียบๆแอบออกกำลังกายไม่ให้มีใครรู้ผลเป็นไงผลคือผมทำได้ไม่สม่ำเสมอเลยทำแป๊บๆเลิกทำแป๊บๆเลิกเพราะอะไรเพราะผมไม่รู้สึกว่าโดนตัดสินผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้บอกใครนี่ว่ากำลังจะออกกำลังกายไม่ได้บอกใครนี่ว่าผมจะโผล่มาอีกสามเดือนแล้วหุ่นดีภาพในหัวคือผมอยากจะแบบแอบมาออกกำลังกายเงียบๆแอบมาปั้นหุ่นเงียบๆไม่บอกใครเลยแล้วโผล่ไปอีกทีหุ่นดีจนทุกคนว้าวเลยแต่ในเมื่อผมไม่ได้บอกใครพอมีวันไหนที่ผมขี้เกียจผมก็กล้าจะ skip กล้าจะอู้งานกล้าจะไม่ออกกำลังกายวันไหนที่ผมไม่ค่อยมีแรงรู้สึกเหนื่อยๆรู้สึกเพลียๆผมก็กล้าที่จะอนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนกล้าที่จะอนุญาตให้ตัวเองเหลวไหลเพราะว่าลึกๆในใจผมรู้สึกว่าก็ฉันไม่ได้บอกใครนี่ว่าฉันจะออกกำลังกายแอบทำเงียบๆแล้วก็แอบเลิกไปเงียบๆไม่มีใครรู้ไม่ต้องอายใครไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรคุณแอบมาซุ่มทำช่อง YouTube คนเดียวไม่มีใครรู้ว่าคุณทำคุณไม่รู้สึกว่าโดนตัดสินคุณล้มเลิกไปไม่มีใครว่าอะไรคุณก็เลยกล้าไม่ลงคลิปสม่ำเสมอคุณก็เลยกล้าทำทำเลิกเลิกคุณก็เลยกล้าทำทำเว้นเว้นเวลาที่เราตั้งเป้าจะทำอะไรแล้วเนี่ยพอมีคนอื่นมาเห็นกับเราด้วยเราจะรู้สึกแย่ถ้าเกิดคนมาเห็นว่าเรากำลังทำตัวไม่รับผิดชอบแต่ถ้าเกิดไม่มีใครรู้เลยและเราทำอยู่คนเดียวเราจะไม่รู้สึกแย่ถ้าเกิดเราจะทำตัวไม่รับผิดชอบบ้างเพราะเรารู้สึกว่าไม่มีใครรู้เนี่ยว่าฉันกำลังไม่รับผิดชอบพอเป็นแบบนี้คุณก็เลยกล้าที่จะไม่สม่ำเสมอข้อที่สี่ครับมองวันที่ลงมือทำเป็นวันที่เหนื่อยนี่เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งตกตะกอนได้เร็วๆนี้เลยนะแล้วมันก็ว้าวกับผมมากเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่เคยสังเกตมันมาก่อนเลยแล้วมันดันสำคัญมากๆเลยครับ mindset ของคุณเวลาที่คุณมองสิ่งสิ่งนั้นว่ามันเป็นบวกหรือเป็นเรื่องลบสำคัญมากๆเพราะถ้าคุณมี mindset เป็นลบต่อสิ่งนั้นเนี่ยผมพูดเลยนะต่อให้คุณจะไม่มีไอ้เรื่องของการแบบมีตัวเองในวันพรุ่งนี้หรือว่ามีคนอื่นมาตัดสินเราเนี่ยคุณก็จะทำได้ไม่สม่ำเสมออยู่ดีแต่ถ้าคุณมี mindset เป็นบวกต่อการทำสิ่งสิ่งนั้นให้ตายยังไงคุณก็จะทำได้สม่ำเสมอสมมติมีคนสองคนนะครับอยากออกกำลังกายให้ได้สม่ำเสมอเหมือนกันเลยตั้งเป้าหมายเหมือนกันเลยว่าฉันอยากออกกำลังกายให้ได้สม่ำเสมออยากจะหุ่นดีอยากจะมีซิกแพคแต่คนที่หนึ่งครับมองวันที่ออกกำลังกายเนี่ยเป็นวันที่เหนื่อยมากเลยเป็นวันที่แบบว่าเฮ้ยโอ้โห เอาว่ะฉันต้องทำให้ได้เป้าหมายนี้แต่มันเหนื่อยมากเลยมามาลุยกันต้องออกกำลังกายต้องไปเข้าฟิตเนสต้องมายกคึบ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 โอ้วันนี้เป็นวันที่เหนื่อยมากเลยแต่ฉันต้องทำมองการกิน clean มองกินอาหารที่มันแบบ healthy ดีสุขภาพเนี่ยเป็นวันที่เหนื่อยเป็นวันที่แย่มากเลยลงมือทำอยู่ดีนะแต่ mindset เวลาเขามองสิ่งนั้นคือแบบว่าโหไม่น่ากินเลยว่ะไม่อร่อยเลยว่ะแต่เอาว่าเพื่อเป้าหมายต้องทำต้องลุยกิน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 ถึงแม้สุดท้ายเนี่ยเขาจะลงมือทำอยู่ดีแต่ mindset เวลาเขามองสิ่งนั้นเนี่ยมันมองเป็นเรื่องลบผมบอกเลยว่าให้ตายยังไงเนี่ยเขาจะทำได้ไม่สม่ำเสมอสุดท้ายเขาก็จะเลิกครับเพราะในทุกๆวันที่มองการออกกำลังกายเนี่ยเขารู้สึกว่าโหยมันเหนื่อยมากเลยว่ะแต่เอาวะลุยโหมันไม่ดีเลยว่ะแต่เอาวะลุยมันเหมือนกับเราพยายามกัดฟันฝืนตัวเองตลอดเวลามันเหมือนว่าใจเราอะอยากไปทำอย่างอื่นแต่เราฝืนเพื่อมาทำสิ่งนี้นึกออกใช่ไหมและอย่างที่เรารู้กันครับคนเรามันจะฝืนไปได้นานแค่ไหนกันเชียวในขณะเดียวกันครับคนที่สองครับมี mindset ต่อวันที่ออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยวันไหนที่เขาได้ออกกำลังกายเนี่ยเขาเหนื่อยเหมือนกันนะแต่เขารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ดีจังเลยได้ดูแลตัวเองวันนี้เป็นวันที่ดีจังเลยฉันได้รักตัวเองฉันได้รักษาสุขภาพวันนี้เป็นวันที่ดีจังเลยฉันได้ทำเพื่ออนาคตด้วยมองการกินอาหารคลีนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสุขมากเลยมองว่าเฮ้ยเอาเข้าปากถึงแม้จะไม่อร่อยเหมือนกันเลยนะรสชาติห่วยแต่เหมือนกันเลยแต่เขามองว่าเฮ้ยวันนี้ดีจังเลยวันนี้ฉันได้เอาอาหารดีๆเข้าร่างกายวันนี้เป็นวันที่ดีจังเลยฉันได้ดูแลตัวเองด้วยคนที่มี mindset ต่อสิ่งนั้นเป็นแบบเนี้ยเขาจะทำได้สม่ำเสมอครับเพราะในขณะที่คนคนนึงเนี่ยใจอยากไปทำอย่างอื่นแต่ต้องฝืนมาทำสิ่งนี้คนที่มีมุมมองเป็นบวกเนี่ยคือใจเขาอยากทำสิ่งนี้อยู่แล้วเขาอยากทำเขามองว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันดีมากเลยฉันอยากทำมากเลยลองสังเกตคนที่เขาเข้าฟิตเนสได้สม่ำเสมอดิสังเกตคนที่เขากินคลีนได้สม่ำเสมอดิผมมามีพี่ที่รู้จักที่เป็นอย่างนั้นผมก็ไปถามทำไมพี่เข้าฟิตเนสได้บ่อยจังพี่ชอบความเหนื่อยเหรอทำไมพี่กินอาหารคลีนกินอาหารแบบหน้าตาจืดๆชืดๆได้บ่อยจังพี่ชอบแบบมันอร่อยตรงไหนและคำตอบของเขาเป็นคำตอบที่ดีมากครับเขาบอกว่าพี่ไม่ได้มีความสุขจากการเหนื่อยหรือจากการกินอาหารชืดๆแต่พี่มีความสุขจากการที่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าได้ดูแลตัวเองพี่มีความสุขจากการที่รู้สึกว่าฉันกำลังเอาของดีๆเข้ามาในร่างกายตัวเองฉันกำลังเอาของดีๆเข้ามาสู่ร่างกายตัวเองพี่มีความสุขเวลาที่พี่รู้สึกว่าพี่กำลังได้ทำเพื่อตัวเองในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรครับจะเป็นการเก็บเงินการทำธุรกิจการทำงานการออกกำลังกายการอ่านหนังสือถ้าคุณมองสิ่งนั้นว่ามันเป็นภาระที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยผมบอกเลยไม่มีทางไม่มีทางเลยที่คุณจะทำได้สม่ำเสมอแต่ถ้าคุณมองสิ่งนั้นเป็นของขวัญมองสิ่งนั้นเป็นรางวัลที่คุณอยากได้มันมากอยากทำมันมากและการได้ทำสิ่งนั้นมันจะทำให้วันนั้นเป็นวันที่ดีเนี่ยผมบอกเลยอย่างเงี้ยคุณจะทำได้สม่ำเสมอก่อนจะไปฟังกันต่อนะครับผมเพิ่งไปรู้เรื่องประหลาดอย่างหนึ่งมาก็คือมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ดูคลิปผมติดตามหลายคลิปเลยแต่ยังไม่ได้กด subscribe และไม่ใช่ว่าไม่อยากกดนะแต่ไม่รู้ตัวว่ายังไม่ได้กดติดตามเพราะ YouTube มันแนะนำคลิปขึ้นมาให้ตลอดจนเผลอเข้าใจว่ากดติดตามไปแล้วก็เลยอยากจะฝากนิดนึงนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าคลิปมีประโยชน์เนี่ยลองเลื่อนลงไปเช็คให้ผมกันหน่อยนะครับว่ากด subscribe กดติดตามกันเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับไปดูคลิปกันต่อเลยทีนี้ไอ้สี่ข้อที่พูดมาเนี่ยมันคือปัญหามันคือต้นเหตุที่ทำให้เราทำอะไรได้ไม่สม่ำเสมอสักทีใช่ไหมวิธีการแก้ครับก็ง่ายนิดเดียวผมไปแบบไวๆเลยแล้วกันนะเพราะมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากทำย้อนกลับครับปัญหามันคืออะไร เราทำย้อนกลับกับมันไปเลย อย่างเช่นข้อที่หนึ่งใช่ไหมเรากล้าทำตัวห่วยๆในวันนี้ เพราะเราเนี่ยคิดแต่จะโยนภาระไว้ให้ตัวเราในพรุ่งนี้แก้ เราก็ทำกลับกันเลยครับ เราต้องเลิกโยนภาระให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้แก้ แต่เรื่องที่เราต้องทำวันนี้เราเคลียร์ให้จบตั้งแต่วันนี้เลย เพราะสังเกตดูไหมครับ หลายครั้งนะที่เราทำตัวแบบเนี้ย แล้วเรากล้าทิ้งภาระไว้ตัวเราในพรุ่งนี้มาแก้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายครั้งที่ตัวเราในวันนี้ก็นั่งด่าตัวเราในเมื่อวานเหมือนกันว่าทำไมมึงทำแบบนี้วะทำไมมึงทิ้งปัญหาไว้ให้กูวะทำไมเมื่อวานมึงไม่ทำดีๆวะทำไมเมื่อวานมันไม่จัดการเรื่องนี้วะทำไมเมื่อวานไม่ออกกำลังกายวะ และเราจะเอาอะไรมามั่นใจว่าตัวเราในวันพรุ่งนี้จะไม่ด่าตัวเราในวันนี้เหมือนกันว่าทำไมมึงทำตัวห่วยๆทำไมมึงทิ้งภาระไว้ให้กูแบบนี้ เลิกทำตัวแบบนั้นครับ เลิกมองว่าชีวิตจะมีวันพรุ่งนี้ เรามองชีวิตแบบทีละวันทีละวันมองอย่างนี้เลยทีละวันอดีตไม่ต้องมองอนาคตไม่ต้องมอง มองแบบทีละวัน คิดซะว่ามันจะไม่มีพรุ่งนี้ คิดซะว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่เราแล้วพรุ่งนี้คือคนอีกคนนึงที่ถ้าเกิดเราทำให้มันไม่ดีเดี๋ยวมันจะมาด่าเรา เพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดปัญหาอะไรที่ต้องแก้ในวันนี้เคลียร์ในวันนี้ไปเลย อย่าคิดว่าไว้ให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้มาแก้ให้เราเอาง่ายๆก็คือเลิกงอแงเป็นเด็กและทำตัวรับผิดชอบมากขึ้นครับข้อที่สองครับรักตัวเองและคิดว่าเราต้องทำให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้ใช้ชีวิตให้ง่ายที่สุดเพราะสิ่งที่เป็นปัญหาคือเราเห็นแก่ตัวใช่ไหมเรารักตัวเองในวันนี้ และเราก็ไม่สงสารตัวเราในอนาคตเลย เราไม่คิดเลยว่าอนาคตมันจะลำบากยังไงไอ้คนที่มาต่อจากเรามันจะเป็นยังไง เราไม่แคร์เลยเราเห็นแก่ตัวมากๆ เราต้องเลิกทำแบบนั้น แล้วรักตัวเราในวันพรุ่งนี้รักคนที่มาถัดจากเรามากกว่าเราครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ดูรายการชื่อ Hell's Kitchen ใช่ไหมของประเทศไทยเนี่ยแหละและมันมีทีมสองทีมครับสีน้ำเงินกับสีแดงทางรายการเนี่ยเขาให้โจทย์มาว่าโอเคทั้งสองทีมเนี้ยจะต้องทำอาหารตามเมนูที่สั่งนะแต่ว่าสมาชิกแต่ละทีมเนี่ยจะเข้ามาทำได้ทีละคน โดยที่คนแรกเข้ามาทำก่อนแล้วคนที่สอง สาม สี่เนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเมนูคืออะไรทำอะไรไว้แล้วบ้างต้องทำอะไรต่อ คือไม่รู้เลยครับคือไม่รู้เลยต้องเข้ามาแล้วก็มาลุ้นเอามาเดาเอาว่าเฮ้ยไอคนก่อนหน้ามันทำอะไรไปบ้างแล้วมาแก้ปัญหามาทำต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับทีมที่ชนะคือทีมสีน้ำเงิน แล้วสาเหตุที่ทำให้เขาชนะคือคนก่อนหน้าเนี่ยเตรียมของเตรียมทุกอย่างไว้ให้คนที่มาทีหลังไว้ดีมากๆ ละเอียดมากๆ และก็ครบถ้วนมากๆ เอาง่ายๆคือคนก่อนหน้าเนี่ยไม่ได้คิดแค่ว่าเฮ้ยกูจะทำยังไงให้รอดกูจะทำยังไงให้ตัวเองรอดจะทำยังไงให้ตัวเองรอดแต่คิดด้วยว่าฉันจะทำยังไงให้คนที่มาถัดจากฉันทำงานได้ง่ายที่สุดทำงานได้ smooth ที่สุดเข้าใจทุกอย่างได้ดีที่สุดคือเขาคิดถึงคนต่อไปด้วยเขาสงสารคนต่อไปด้วย ไม่ใช่เห็นแก่ตัวและเอาแต่สบายแค่ตัวเอง มีหลายคนครับปากบอกนะว่ารักตัวเอง อยากดูแลตัวเองเป็นห่วงตัวเอง แต่พอมาดูการกระทำในชีวิตประจำวันเนี่ยเราดันไม่ค่อยรับผิดชอบชีวิตตัวเองหรือว่าชอบทิ้งภาระไว้ให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้จัดการ ไม่ออกกำลังกายวันนี้เพราะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำได้ ไม่เก็บเงินวันนี้เพราะคิดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็ทำได้ ไม่อ่านหนังสือวันนี้เพราะคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อ่านได้ ปากบอกว่ารักตัวเองแต่การทำแบบนี้คือการเกลียดตัวเองนะครับ <laughs> มันย้อนแย้งกับคำพูดนะ เพราะฉะนั้นการรักตัวเองจริงๆครับคือการเตรียมการให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้มีชีวิตที่ง่ายที่สุด ใช้ชีวิตได้ง่ายที่สุด พรุ่งนี้มีงานอะไรต้องทำบ้าง เตรียมเอกสารเขียน to do list เอาไว้ พรุ่งนี้ต้องไปออกกำลังกายงั้นเตรียมรองเท้าเตรียมเสื้อผ้าเอาไว้ให้ ในเมื่อการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันมาจากการที่เราเอาตัวเราในวันนี้มาวางไว้ก่อนตัวเราในวันพรุ่งนี้งั้นเราก็เอาตัวเราในวันพรุ่งนี้มาวางไว้ก่อนหน้าตัวเราในวันนี้แบบเนี้ยมันถึงจะเป็นการรักตัวเองที่แท้จริงครับคือการทำสิ่งที่ดีที่สุดต่อเราในระยะยาวแม้ในวันนี้เราอาจจะไม่ได้อยากทำขนาดนั้นแม้ในวันนี้เราจะต้องเหนื่อยมากขึ้นนิดนึงก็ตามส่วนข้อที่สามครับคือบอกใครสักคนว่าเรากำลังทำก็ย้อนกลับจากการที่พูดไปตอนแรกใช่ไหมเรากล้าทำอะไรไม่ดีกล้าทำตัวไม่รับผิดชอบเพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าเลิกไปก็ไม่มีคนเห็นทำตัวห่วยไปก็ไม่มีคนเห็นไม่มีใครรู้ว่าเราเหลวไหลเพราะว่าไม่มีใครรู้เราตั้งเป้าหมายอะไรไว้งั้นก็เปลี่ยนครับประกาศเป้าหมายซะเลยหาคนอื่นมาบอกสักคนหนึ่งกดดันตัวเองมันซะเลยครับเอาหลักจิตวิทยาเรื่องนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ซะเลยในเมื่อมนุษย์เป็นสัตว์สังคมมนุษย์เรียกร้องการยอมรับจากคนอื่นมนุษย์กังวลว่าจะโดนคนอื่นตัดสินอยู่เสมองั้นก็เอาเรื่องนี้ <laughs> มากดดันตัวเองสักนิดนึงซะเลยหาคนที่ไว้ใจได้สักคนหนึ่งหาคนที่เชื่อใจได้สักคนหนึ่งบอกเป้าหมายกับเขาเพื่อหลอกจิตใจหลอกสมองตัวเองว่าเฮ้ยมึงจะเหลวไหลไม่ได้แล้วนะถ้าเหลวไหลถ้าทำตัวห่วยเนี่ยอายเขาเลยนะเพราะว่าคนที่บอกคนอื่นว่ากำลังจะลดน้ำหนักแล้วหรือคนที่เขาแบบถ่ายคลิปตัวเองโพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่าออกกำลังกายว่าดูแลตัวเองเนี่ยคนกลุ่มนี้จะมีโอกาสลดน้ำหนักได้สำเร็จมากกว่าคนที่ไม่บอกหรือว่าหมกตัวเก็บทำอยู่เงียบๆเพราะคนที่ไม่บอกใครเลยจะกล้าล้มเลิกเลิกไปก็ไม่มีใครรู้หรอกก็ไม่มีใครรู้เดี๋ยวเราจะทำอะไรก็เลยจะทำอะไรได้ไม่ค่อยสม่ำเสมอคนที่บอกคนอื่นว่าจะทำธุรกิจบอกคนอื่นว่ากำลังทำ YouTube อยู่จะทำอย่างต่อเนื่องได้นานกว่าคนที่ไม่บอกคนที่แอบไปซุ่มทำเงียบๆนี่คือการเอาฮอร์โมนเอาจิตใจของเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์สร้างความกดดันให้ตัวเองสักนิดนึงไม่ต้องหนักมากไม่ต้องเวอร์มากจนเครียดก็ได้แต่ขอให้มีบ้างสักนิดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรากำลังโดนใครสักคนตัดสินอยู่แบบเนี้ยจะเพิ่มโอกาสให้เราทำอะไรได้สม่ำเสมอมากขึ้นครับหรือถ้าพูดให้เคลียร์ก็คือจะลดโอกาสในการล้มเลิกมากขึ้นนั่นเองส่วนข้อที่สี่ครับไม่มีอะไรซับซ้อนมองวันที่ได้ทำเนี่ยเป็นวันที่ดีปรับ mindset เลยคิดสมัยเปลี่ยนมุมมองใหม่ซะเลยหลอกตัวเองไปเลยครับแทนที่จะมองวันที่ออกกำลังกายว่าโหยวันนี้ต้องเหนื่อยอีกแล้วโหวันนี้ออกกำลังกายวันนี้มันหนักโหวันนี้ต้องกินคลีนวันนี้ได้อาหารไม่อร่อยหรือมองการเก็บเงินแบบโหเดือนนี้ต้องเก็บเงินมีเงินไปใช้ให้ตัวเองน้อยลงโหเดือนนี้เที่ยวไม่ได้และเดือนนี้กินอะไรไม่ได้และมีเงินใช้น้อยลงเนี่ยพอมีมุมมองลบๆแบบนี้มันไม่ work ใช่ไหมแบบที่บอกไปงั้นเปลี่ยนใหม่ครับมองวันที่ได้ทำเนี่ยเป็นวันที่ดีจังเลยเฮ้ยวันนี้ดีจังเลยได้ออกกำลังกายได้ดูแลตัวเองวันนี้ดีจังเลยมีอาหารคลีนด้วยได้เอาของดีๆเข้าปากโหวันนี้เอา junk food เข้าปากเยอะและมีอาหารคลีนสักมื้อนึงดีจังเลยถึงจะไม่อร่อยมากแต่รู้สึกดีกับตัวเองจังเลยชอบจังเลยอยากทำบ่อยๆอยากมีบ่อยๆอยากเก็บเงินให้ได้สม่ำเสมอแทนที่จะมองว่าการเก็บเงินเนี่ยมันทำให้เรามีเงินในกระเป๋ามาใช้น้อยลงมีเงินในบัญชีน้อยลงมีเงินไปเที่ยวไปทำอะไรน้อยลงก็มองให้เป็นเรื่องดีๆโหดีจังเลยนะเราได้เก็บเงินเพื่ออนาคตดีจังเลยนะเงินส่วนหนึ่งที่เราแบ่งไว้เนี่ยจะทำให้อนาคตเราสบายดีจังเลยนะเงินที่เราแบ่งไว้เนี่ยจะทำให้เรามั่นคงมากขึ้นดีจังเลยนะเราได้ทำเพื่อตัวเองในด้านการเงินสักทีเฮ้ยการทำแบบนี้มันดีจังเลยอ่ะอยากทำบ่อยๆจังเลยมองเป็นเรื่องดีๆแล้วคุณจะมีแรงจูงใจในการทำมากขึ้นเพราะมันจะเปลี่ยนจากการฝืนทำเป็นการอยากทำโดยอัตโนมัติแบบนี้ยังไงก็สม่ำเสมอได้ครับและข้อที่ห้าครับข้อนี้แถมให้คือคุณต้องเข้าใจว่าคนที่เขาสม่ำเสมอเนี่ยเขาไม่ได้มีพลังพิเศษเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าเราครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง mindset ที่สำคัญมากๆและจะแก้ปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับความสม่ำเสมอได้เลยเพราะผมมาค้นพบว่าหลายคนที่ขี้เกียจที่ไม่มีวินัยที่ทำอะไรไม่สม่ำเสมอเนี่ยก็มาจากการที่เราชอบบอกตัวเองนี่แหละว่าเราเป็นคนที่ไม่สม่ำเสมอแล้วก็มองคนที่เขาทำอะไรสม่ำเสมอเนี่ยเป็นคนที่พิเศษวิโสเป็นคนที่โห เก่งจังเลยมีวินัยจังเลยเราทำไม่ได้อย่างเขาหรอกต้องเปลี่ยน mindset ตรงนี้ก่อนครับแล้วทำความเข้าใจว่าไอ้คนพวกนั้นเนี่ยที่เขาทำได้สม่ำเสมอออกกำลังกายได้สม่ำเสมอเก็บเงินได้สม่ำเสมอลงทุนสม่ำเสมอเนี่ยเขาไม่ได้เป็นมนุษย์พิเศษเขาไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าเราเลยเขาแค่ทำซ้ำจนมันชินไปแล้วแค่นั้นเองไม่รู้มีใครจำเรื่องทุ่งหญ้าที่ผมเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆได้ไหมครับคุณลองนึกถึงทุ่งหญ้าทุ่งหนึ่งขึ้นมานะที่เป็นแบบหญ้าสูงๆเต็มไปหมดเลยการลงมือทำอะไรสักครั้งหนึ่งให้สม่ำเสมอเนี่ยก็เหมือนกับการเดินฝ่าทุ่งหญ้านั้นครับตอนที่หญ้ามันยังเต็มๆสูงๆอยู่เนี่ยเดินผ่านครั้งแรกมันเหนื่อยมากเลยมันยากมากเลยมันคันมันเจ็บมันเดินช้ามันฝืดมากแต่พอเราเดินผ่านซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาครั้งที่ร้อยครั้งที่สองร้อยครั้งที่สามร้อยหญ้ามันเริ่มล้มใช่ไหมพอหญ้ามันเริ่มล้มมันเริ่มมีทางมาให้เราพอผ่านไปครั้งที่พันสองพันสามพันหญ้ามันตายหมดจนกลายเป็นทางเดินแบบดินสบายๆให้เราได้เดินเนี่ยคือหลักการทำงานของความสม่ำเสมอเนี่ยคือหลักการทำงานของวินัยครับเวลาที่เราเห็นคนทำอะไรได้สม่ำเสมอแบบไม่มีแรงต้านเลยโหคนนี้เก่งจังเลยออกกำลังกายได้ทุกวันแบบไม่มีแรงต้านเลยเราเนี่ยอาทิตย์ละสองวันก็ฝืนจะแย่และเหนื่อยจะแย่และขี้เกียจมากๆเลยเขาเนี่ยโอ้โหเป็นโคตรมนุษย์วิเศษแต่ความจริงคือเขาไม่ได้พิเศษเขาไม่ได้เก่งอะไรไปกว่าเราเขาแค่ทำซ้ำจนทุ่งหญ้าเขามันตายไปหมดแล้วจนทางเดินเขามันโล่งไปแล้วแค่นั้นเองถ้าคุณอยากทำอะไรให้สม่ำเสมออยากไม่มีแรงต้านอยากดูชิลๆเหมือนเขาคุณก็แค่ทำซ้ำไปซ้ำมาจนหญ้าในสนามมันตายจนหญ้าในทุ่งหญ้ามันตายและเป็นทางเดินโล่งๆเกิดขึ้นมาให้คุณแค่นั้นเองครับจำไว้ว่าคนที่เขาสม่ำเสมอเนี่ยเขาไม่ได้พิเศษไปกว่าเราเขาแค่ทำซ้ำจนมันไม่เหลือแรงต้านแล้วขอแค่เราทำต่อไปเรื่อยๆสุดท้ายเราก็จะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันไอ้เรื่องวินัยและความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมย้ำกับทุกคนโคตรบ่อยเลยใช่ไหมเพราะมันสำคัญมากๆผมก็เลยได้เขียนอีบุ๊กเล็กๆขึ้นมาเล่มหนึ่งนะครับชื่อว่าสูตรสำเร็จแห่งการสร้างวินัยที่สรุปเรื่องการสร้างวินัยไว้ให้แล้วทั้งทฤษฎีปฏิบัติแล้วก็ตัวอย่างและอีบุ๊กอันนี้นะครับมันเป็นไฟล์ใช่ไหมแต่ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วจะอ่านยากจะดองจะอ่านไม่จบหรือว่าอ่านใน iPad อ่านในมือถือไม่ถนัดเพราะอันนี้นะครับผมเขียนมาให้สั้นกระชับอ่านวันเดียวจบเพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องปฏิบัติใช้ในชีวิตจริงเน้นรีบอ่านรีบนำไปใช้จะได้พัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นใครสนใจก็สั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกันหน่อยนะแต่ถ้าใครยังไม่สะใจนะครับผมแนะนำให้ดูคลิปวิธีเติบโตแซงหน้าคนส่วนมากในเวลาหนึ่งปีสามารถกดที่คลิปติ๊กบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย